ดู โกยแบบนี้เลย อือ ดูกองทรายสวัสดีค่ะ
โอ้โกยแบบนี้เลยตัวเอง เห็นไหมเนี่ยรถมันกลับไม่ได้เนี่ยเต้าอ่ะ
ทำไมล่ะ
ติดชโนคือว่า
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ดู
ติดชโน
ก็โกยอย่างนี้แล้ว ดูว่า เอียว เออขับรถอะไรอย่างนี้เนาะ ดูอ่ะ
ดูดูดูกล้องดีๆดูที่มันเน่านั่นน่ะ
ไหนโอ้ย มองไม่เห็นแล้วใครเอาน้ำมาสาดเล่นนี่
น้ำสาดถูกแล้ว
ฮะ อ้าว มันเด้าดึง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 อยู่ ดู ฮะ ทรายสวยมากอันนี้ก็กำลังละละอังแล้วก็โกยนะคะ อันนั้นเป็นบ่อข้างในอีกอันหนึ่งอันนี้ อันนี้อีกอันหนึ่ง
หรือว่าคนละเจ้าหรือว่าเจ้าเดียวกันหรือยังไง
อันนี้ ไม่รู้
เราก็ไม่รู้นะครับ
แต่แห้งสวยดีมากเลยนะทรายแห้ง
นี่ เหลืองอ๋อย กับขาวโบ๊ะจะเอาไหน
นู่นเอานู้นนู่น นั่นน่ะเหลืองๆตรงนี้น่ะเนี่ยสวยนี่ เนี่ยเหลืองๆนี่สวย สวยสวยสวย
บริษัทเดียวกัน
ดูน่ะแบบ บรรยากาศนะคะนี่บรรยากาศบ่อทรายนะคะบุกบรรยากาศบ่อทรายแถวโพนทรายนะคะโพนทรายร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ด อ่า ทรายสวยมาก ถือว่าสวย ก็ทรายมันก็จะมีหลายที่เนาะมีแม่น้ำมูล แม่น้ำชีเหรอ มีแม่น้ำอะไรอีกทรายอ่ะ
ได้ลงไปถ่ายคลิปข้างล่างไหม
บอกอยาก
นี่แม่น้ำอะไรอ่ะ
เต็งลงไปว่านี่เต็งก็เดินลงไปว่า อันนี้เป็นคลองเฉยๆไม่ใช่บอก แต่
แม่น้ำคงคานะเขาว่า
แต่เขาว่าแต่ว่าสวยค่ะสวยค่ะทรายที่นี่ยอมรับว่าสวย
ใช่ไหม อะ
อะไร
เขาว่าเป็นแม่น้ำคงคา
ไม่รู้
ใช่ไหม ไงดา
เรามาบุกบ่อทรายกันอีก นะคะ ตุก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 ตัวแม่ติดแล้วตัวลูกแป๊บเดียวเองตักแป๊บเดียวเองอ่ะ ดู เขาตักเร็วมากติ๊บอ่ะ นี่ บรรยากาศยามเย็น โอ้นู่นเลย
เขาดูดตรงนี้เองดูดทั้งหมดเลยเนี่ยทรายมันเยอะมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย เออที่เขาไม่ได้ไปไกลเลยเขาดูดแถวๆนี้เองเนี่ย
เขาไม่เห็นต้องใส่เรือมาเนาะ บางที่เขาใส่เรือมาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นคือที่ของเขา
อ๋อ
เขาก็ไปวิ่งดูดเลย
อ๋อ แล้วเขาดูได้ไงว่ามันมีทรายข้างล่าง เขาก็จับดูแล้วเนาะ
เขาก็มุดดูไง
คนเรานี่ก็เก่งเหมือนกันเนาะ ยอดดูอะ ทรายนะคะ ตามนี้เต็มไปหมดทรายเยอะมากยอมรับทรายเยอะมาก เดี๋ยวเราไป ไปข้างหน้ากันนะคะ รอไปข้างหน้า
อันนี้เรียกทรายล้าง ใช่เกิน ฉีดน้ำเขา
ฉีด เมื่อกลางวันไม่เห็นฉีดเยอะเมื่อกลางวัน เนี่ย แต่ว่าทรายเขาเยอะมากเลยเนาะดูว่ากองฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก็แบบเพียบอะ เยอะจริงๆเอาแบบสามารถเลือกได้เลยนะว่าเอาแห้งเอาหมาดเอาขนาดไหนนี่ เลือกได้เลยอะ นี่มาร่อนร่อนเอาก็ได้นะนี่เนาะเอาทรายนี่ร่อน ทำมัน
แต่ก่อนเขาตั้งดูตรงนี้ไง
แล้วก็อะไรนะร่อนตรงนี้แล้วก็ทำใบทรายอะไรนะฉาบเหรอ
ทรายร่อน
อืม พอร่อนแล้วก็ต้องอัพราคาได้อีกราคาหนึ่งไงร่อนมันก็ละเอียด ประมาณนี้ไปไปค่ะ นี่ก็ ชั่งน้ำหนักกันอีกนะคะเทียบน้ำหนัก มีแต่ชั่งให้ด้วย
ตกใจหมดในหา
ยังไม่ได้เปิดมั้ง อ๋อ
จะเปรตให้ฟัง
อันนี้เราจะออกจากบ่อทรายแล้ว เนี่ยเป็นทางที่เข้าที่ออกนะคะบ่อทรายแบบ ก็ อย่างว่าเนาะเราเราไปตรงไหนบางทีเราก็ต้องนะคะสืบเสาะหาเนาะว่ามันมีบ่อทรายตรงไหนให้เราเข้าได้บ้างแต่ก็ถามจากทีมงานค่ะทีมงานนะคะที่รู้จักนะคะก็บอกบอกกันมาแต่บ่อนี้โอเคบ่อส่วน <laughs> โดนกันอีกแล้ว ดู เอ้ยเหมือนเต่าเลยอะทำหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้
ดูอ่ะ ผมก็ไม่มีอ่ะเหมือนอะไรนะไอ้นินจาเต่าอ่ะ เออ โคตรเหมือนเลยอ่ะ
ที่สั่งมาหัวโลน จับขี้ไก่มาใส่หัวโลน นี่เราก็ ไม่ได้บวชนะไม่ได้บวชแต่ว่าอะไรนะ เรียกอะไรนะโกนผมให้ตาบอก
นี่ใช่ หลานชายคนแรกขี้ดื้อที่สุดในบ้าน พอดีตาเสียนะคะตาเสียก็เนี่ย หลานคนแรก ลูกชาย ลูกชายช่างเอี่ยวก็มาบวชนะ บวชให้ตาด้วยให้ทวด
น้องกันตัง
มีใครเห็นบ้างคนไหนลูกชายช่างเอี่ยวในงานบวช ได้ในงานบวชวันในงานนะคะ นี่ ก็ทางมันแคบนะคะทางมันแคบนี่ก็ ต้องมองนิดนึงเนาะเผื่อรถคันหน้ามานะ
เนี่ยอย่างอย่างอย่างจังหวะเนี่ยช่องนี้ใช่ไหม
ถ้าเจอถ้าเจอจังหวะนี้มันก็
ถ้าเราเห็นรถเราก็
เออมันก็หลบได้
เห็นตรงเร่งตรงเร่งตรงเร่งมาทางนู้นเราก็ จะได้หลบให้เขาไง แต่นี่มันนวดอ่ะเราก็ต้องมองระยะ ระยะฝั่งนู้นก่อน ว่ามันมีรถมาไหม
นี่พามานั่งรถทั้งวันนี่ <laughs> มันเหนื่อยไหม นั่งรถทั้งวัน มา
มีไหม
ไม่มี ไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทางตรงนั้นนะมันกว้างหน่อยแต่ตรงมันก็จะมีช่องช่วงทางที่มันแคบนะคะแคบแล้วมันก็จะมีแบบเป็นแค่ช่วงบางช่วงที่มันจะมีแบบ ให้สามารถหลบกันได้เนาะมันก็ต้องเลยต้องมองอ่ะอย่างเนี้ย ถ้าเราเห็นเราก็สามารถแบบแอบแอบหลบหลบกันได้อ่ะแต่ถ้าเราไม่เห็นเนาะเราไปถึงนู่นทีมันก็หลบกันยากไง ก็นิดนึง ก็ประมาณนั้นค่ะ
แล้วแล้วแล้วเวลาเราเจอกันนี้เราก็บอกเขาได้ว่า มีข้างใน สองคันนะมีคันนี้คันนี้เราก็จะได้บอกเขาได้ แต่ถ้าเขาพ้นสองคันนี้ก็ไม่เป็นไร
อืมเนี่ยเห็นจังจังหวะช่วงนี้ก็กว้างก็โอเคก็ถือว่าโอเค มันก็มีจังหวะกว้างจังหวะแคบ อืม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  โอ้โอ้ ดู ทาง ทางไปบ่อทรายก็ โอ้ยสุดยอด แคบไม่พอหลุมอีกเด้งดึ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 ง จังเอียวชอบนะ
สงสารเลย ไปเรื่อยๆ
คนท้องจะคลอดแล้วนี่
หลุดลูก
กระเทือนกระเทือนโปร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 นี่ ไป นี่ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะออกไปที่ถนนนะ เมื่อกี้จังหวะนั้นกว้างนะคะตรงจังหวะนี้ก็แคบแล้ว
ถ้าถ้าถ้าแบบนี้วิ่งกลางคืนนะง่าย
ทาง เนี่ย ทางก็จะแคบอีกแล้ว มันก็จะเป็น
ถ้ากลางคืนมันจะมองเห็นไฟไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทุกที่อ่ะบ่อทราย ทางเป็นแบบนี้ทุกที่
นู่นรถมามอไซค์
ไหน
มอไซค์
ทราย จะหลุดทางไหนวะ
ข้างหน้า หลบแล้ว นี่เราก็จะออก จะออกไปปากทางนะคะ ยังไม่ถึงเลย รถมาข้างหน้า
ไหน
พ่วงมา
มันลงมายัง
มันมาแล้วนี่มันตีจะตีโค้งมาตรงนี้แหละ
ไหนละมัน
นั่นดิเห็นขาวๆอยู่
มันจอดอยู่ทำไมอ่ะ
เออโจดอยู่นั่น
ไหนมัน
นู่น
จอดแล้วอ่ะ
เออ
นี่อะไร ขนาดตัวเองยังสังเกตเลย เห็นไหมรถเขาจะสังเกตรู้ไง
พ่วงก็จะเลี้ยวขวาไปนี่แหละมั้ง
เพราะมันมีรถเปล่ารถหนักตัวนี้ รถขาววิ่งทางนู้น
อืม น่าจะใช่ เนี่ยทางแยกตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ให้ไปวิ่งตรงนั้น ประมาณนั้นละมั้ง นี่จะขึ้นถนน เออนี่ไงก็มันมีแยกตรงนี้นี่ไงเห็นไหม แล้วก็
ไม่นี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 ่ทางนู้น
เออ
ช่องทางนู้นรถเปล่า นั่นน่ะ อ๋อรู้แล้ว
ก็นี่ไงเลี้ยวนี่ไง
อ๋อ นู่นนู่นนู่นทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะ นั่นน่ะทาง ฝั่งนู้นน่ะ
อืม
นั่นแหละทางนั้นรถเปล่า
มันก็เลี้ยวนี่ก็มานี่แล้วก็เลี้ยวเข้านี่ไงได้นี่ตรงลงมานี่แล้วก็เลี้ยวไปนี่
โอ้นี่น่ะตรงนี้นี่นี่
โอ้ย เหนื่อยดิ
ดูแหละ
ไป ซ้ายมันจอด ไปถึงแล้วค่ะ ขึ้นถนนลาดยางกันแล้ว อ๋อรถจอดอยู่โอเคค่ะ เอฟ ซี ก็นี่ค่ะ ใครจะผ่านมานะคะ มาแวะมาเอาก็ได้นะคะ ใครมาทางนี้นะคะ มีงาน แถวแถว
อยู่ข้างในสามคันเนอะ อืม
โพนทรายนะคะโพนทรายอ่ะบอก
ไอ้นั้นกำลังออกมาไอ้สามหก
โอเคค่ะพี่เจอกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เออมันกำลังตักนั่นแหละน่าจะไปสวนกันตรงไหนระวัง
นี่ค่ะ
บอกกันไว้นะ ดี